สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวที่สวีเดนชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้อากาศกำลังเริ่มหนาวนะคะ เมื่อวานเปรี้ยวก็ออกไปทำสวนนะคะ ก็ไปเตรียมเอาผักเข้ามาไว้ในบ้านนะคะ วันนี้ก็จะเฮ็ดอีกนะคะ เพราะว่าบ่ทันได้แล้ว เมื่อวานอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ก็เปรี้ยวก็ซักผ้านำ เพราะว่าช่วงประมาณบ่ายโมงถึง 4 โมงแลง ค่าน้ำค่าไฟถูก เปรี้ยวก็ฟ้าวแล่นไปซักผ้า ปั่นผ้า แล้วก็รีดผ้าภายใน 4 ชั่วโมงนั่นแหมค่ะ คือมันต้องเฮ็ดนะคะ บางวันเที่ยงคืนตี 1 เปรี้ยวยังทันได้นอนอยู่ค่ะ เปรี้ยวต้องเอาผ้าออกมาตาก แล้วก็ซักเครื่อง เปลี่ยนเครื่องใหม่นะคะ ร้านเปรี้ยวเนาะค่ะ บ่มีเครื่องซักผ้า เพราะว่ามันเป็นออฟฟิศนะคะ เปรี้ยวก็เลยเอามาซักบ้าน แล้วปีนี้ก็เป็นเผอิญค่าน้ำค่าไฟแพง เคยมีคนมาถามนะคะว่าเป็นหยังค่าน้ำค่าไฟคือแพงแท้ ช่องของคุณพี่ คุณครูใจนะคะ เคยมาถามเนาะค่ะเนาะ อันที่เฮ็ดให้ค่าน้ำค่าไฟแพงนั่นคือว่าในประเทศสวีเดนนะคะ อันนี้เป็นความรู้ของเปรี้ยวเองเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าผู้ใดมีความรู้มากกว่านี้สามารถมาเขียนคอมเมนต์ให้เปรี้ยวด้วยนะคะ อันเฮาใช้อันพลังงานจากกระแสไฟที่เฮาปั่นจากอันเครื่องใหญ่ๆนั่นแหมค่ะ ใช้จากลมนั่นแหมค่ะ ปั่นกระแสไฟฟ้าใช้เองนะคะ ในประเทศสวีเดน แล้วปีนี้นะคะ เกิดจากอันอากาศนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงหลาย ก็เลยบ่ได้มีลม มีกระแสไฟอิหยังใช้เหมือนปกติทั่วไปนี่แหละค่ะ คือดินฟ้าอากาศก็บ่เป็นใจนะคะ แต่ถ้าสิใช้อันโซลาร์เซลล์แบบเมืองไทยนะคะ ก็เฮ็ดได้ค่ะ แต่ว่าหั้งแดดบ่หลายคืออยู่เมืองไทยเฮาจั่งซี้นะคะ หรือว่าคือสเปนจั่งซี้นะคะ เมืองสวีเดนเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างลมมากนะคะ เขาเลยใช้กระแสไฟแบบปั่นนะคะ แต่บางครั้งก็บ่แม่นว่าจะมีลมเสมอไปแม่นบ่คะ แถบที่เฮาอยู่เป็นแถบที่ติดกับทะเลสาบนะคะ เขาก็เลยใช้กระแสไฟฟ้าโดยการปั่นนะคะ แต่ปีนี้ค่อนข้างลำบากนะคะ เปรี้ยวก็บ่รู้ว่าเป็นนำหยัง ผิด อาจจะเป็นเพราะว่าดินฟ้าอากาศบ่อำนวยนะคะ แล้วก็เลยเฮ็ดให้ขาดแคลนกระแสไฟนะคะ แล้วก็เลยเฮ็ดให้ เขาก็จะกำลังหาพลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เขาก็สั่งมาจากต่างประเทศหรือว่าอิหยังซี้นะคะ แต่ก็ยังเป็นที่รู้กันเนาะค่ะว่าเกิดอิหยังขึ้นในช่วง 2-3 ปีมานี้ ก็เลยเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างแพง นี่แหละค่ะ คือเป็นเหตุผลว่าเป็นหยังค่าน้ำค่าไฟคือแพง แล้วก็แพงผิดปกติ ยิ่งเกิดอิหยังขึ้นกับโลกของเฮานะคะ ก็จะมีผลกระทบหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นอันดับแรกเลยในแถบยุโรปก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะ ตามมาก็คือของกินที่เฮาสั่งมาจากต่างประเทศ ที่เฮาบ่สามารถปลูกกินเองได้ในช่วงหน้าหนาวจั่งซี้นะคะ ก็จะเป็นเช่นพวกผักผลไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกข้าวจั่งซี้นะคะ ข้าวที่เฮาบ่ได้ปลูกเอง เหมือนของที่มาจากเอเชียจั่งซี้นะคะ ขนาดที่เปรี้ยวสั่งของให้พ่อกับแม่ หรือว่าให้น้องส่งของมาให้เนาะค่ะ เปรี้ยวก็ต้องเสียภาษีนำเข้าจั่งซี้นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ต้นทุนอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องคูณเข้าไปเพิ่มอีก จากปกติที่เฮาเฮ็ดงาน เฮาเสียภาษีอยู่แล้วจั่งซี้นะคะ แล้วของที่เฮาสั่งมาจากต่างประเทศอีก เพื่อที่เอาเข้ามาใช้ในร้าน หรือว่าเอามากิน หรือมาบริโภค ถึงมีราคาแพงขึ้นนั่นล่ะค่ะ ก็จะทำให้เดือดร้อนไปตามๆกัน สิ่งหนึ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือเฮาต้องรัดเข็มขัดตัวเองนะคะ อันใดพอลดต้นทุนได้เฮาก็ลด อันใดที่จำเป็นเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ เฮาก็พยายามมัธยัสถ์ขึ้นจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะ คือก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มาเล่าสู่ฟังนะคะ ที่มีคนมาเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ถามนะคะ ว่าเป็นหยังค่าน้ำค่าไฟก็แพง เป็นสาเหตุเพราะอิหยังนั่นล่ะค่ะ อันนะค่ะ ต่อไปเฮาก็มาคุยกันเกี่ยวกับชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ ว่าเป็นหยังน้องเปรี้ยวช่วงนี้คือออกมาพูดแต่เรื่องงานเรื่องการนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะคะ แล้วก็น้องๆพี่ๆหลายคนที่ส่งข้อความเข้ามา อินบ็อกซ์มา มาหลังไมค์นะคะ ก็ถามเกี่ยวกับงานนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเฮามาอยู่ในต่างประเทศเนาะค่ะ ถ้าเฮามีอาชีพทำ เฮามีงานทำ เฮาก็ได้ค่าขนมนะแหมค่ะ บางคนเขาก็บ่ได้อยากอยู่นิ่งเฉยนะแหมค่ะ แต่เนื่องด้วยพิษเศรษฐกิจแล้วก็อิหยังหลายอย่างนะคะ บางอาชีพก็ถูกลดงาน บางอาชีพก็บ่มีงานทำจั่งซี้นะคะ แล้วเป็นหยังเปรี้ยวจึงมาพูดเกี่ยวกับอาชีพของตัวเอง เพราะอาชีพของเปรี้ยวนะคะ รัฐบาลหรือว่าในแถบที่เปรี้ยวอาศัยอยู่ เขามีเงินช่วยให้พนักงานของเขานะคะ ไปนวดรักษา ไปบำบัดนะคะ เพราะว่า เขาได้ค่ารักษาพยาบาลนะคะ บางคนก็จะได้ในราคาค่อนข้างหลายเลยนะคะ 3,000 โครเนอร์ก็ประมาณเกือบหมื่นบาทบ้านเฮานะคะท่านผู้ชม บางอาชีพนะคะ คือได้มารักษาค่าพยาบาล แล้วก็แค่เอาใบเสร็จจากเปรี้ยว ลายเซ็นมือของเปรี้ยวนะคะ ไปเบิกกับสถานที่ทำงานของเขานะคะ แล้วบางบริษัท บ่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขจั่งซี้นะคะ เขาก็จะซื้อมาโดยตรงจากอินเทอร์เน็ตเลยจั่งซี้นะคะ มันก็เลยทำให้เปรี้ยวมีลูกค้าค่อนข้างคิวยาว ก็เป็นอิหยังที่ดีนะแหมค่ะ เหมือนกับว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเฮ็ดให้เปรี้ยวมั่นคงอยู่จั่งซี้นะคะ แต่มันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะก่อตั้งอาชีพให้ตัวเอง หรือว่าหางานให้ตัวเองนะคะ เฮาก็ลองเบิ่งหลากหลายอาชีพก็แล้วกันว่าเฮาชอบอาชีพใด แต่ที่เปรี้ยวต้องมาพูดถึงอาชีพนวด เพราะว่าเปรี้ยวถนัดอาชีพนวดนะแหมค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวบ่ได้เก่งอาชีพอื่นจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็มาเป็นแนวทางให้คนที่สนใจอยากเฮ็ดงาน แล้วคนมาอยู่ใหม่นะคะท่านผู้ชม มันบ่ทันได้มีได้เรียน เอาง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวพูดถึงตัวเองเนาะค่ะ เฮายังบ่ทันได้เรียนนะคะ แต่เฮาก็ยังแบบว่ามีภาระที่ต้องใช้จ่าย เฮาก็ต้อง โดยเฉพาะคนมีลูกจั่งซี้นะคะ มีทางบ้านที่ต้องรับผิดชอบ แม่นบ่คะ คนเฮาแฮ่งคนที่ยากจนเหมือนเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ ถ้าเฮามาในฐานะครอบครัวที่ลำบาก เฮาก็เกรงใจแฟน บ่กล้าเอ่ยปากขอเงินจากแฟนน่ะแหมค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เฮาก็เลยต้องเคยชินในการทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองนั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเปรี้ยวถึงออกมาพูดเรื่องงาน เรื่องอิหยังหางานน่ะแหมค่ะ มันมีหลายอย่างค่ะ บางคนมาอยู่เสร็จแล้ว สามีเลี้ยงได้เฉพาะตัวเฮา เขาบ่สามารถเลี้ยงครอบครัวของเฮาได้ เฮาจำเป็นจะต้องหางานเฮ็ดเองนะคะ บ่ว่าจะเป็นงานทำความสะอาด งานสวน งานไร่ งานอิหยังก็ได้ ที่เฮาสามารถเฮ็ดได้นะคะ พอเฮาเฮ็ดได้ เฮ็ดเสร็จแล้วจั่งซี้นะคะ ได้เงินได้อิหยัง เฮาได้ค่าขนม ต่อไปเฮาก็จั่งไปต่อยอดเรียนภาษาเพิ่ม แล้วก็ไปอวยหางานอิหยังที่เฮา อวยนี่คือ <laughs> ไปแสวงหางานที่เฮาถนัด ที่เฮาชอบ แล้วก็เหมาะสมกับตัวเฮานะคะ แต่หากเฮามาอยู่ใหม่ เฮายังทันได้มีงานทำ หรือว่าถ้าเฮาเบื่องานที่เฮาทำอยู่ อยากลองหางานนวดแผนไทยไว้ หรือว่านวดสปา หรือว่านวดหน้าขัดผิวอิหยังซี้นะคะ เป็นอิหยังที่ตอบโจทย์ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็หาเรียนไว้นะคะ เพื่อเป็นอาชีพเสริม เพราะในอนาคตงานมันเริ่มหายากค่ะท่านผู้ชม มีอิหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดก่อน เพื่อความอยู่รอดของตัวเฮาเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ จั่งใดก็เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่สนับสนุนเปรี้ยว แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ